คุณผู้ชมคะขยับไปที่คุณแม่สุดสตรองอีกคนนะคะสำหรับพี่จูนกษมาค่ะภรรยาคนสวยของพี่เปิ้ลนาครนะคะที่ล่าสุดเนี่ยเธอก็ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะจนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าใจสู้นะคะไม่ยอมทิ้งงานพอหายปุ๊บเนี่ยก็ขอกลับมาลุยงานต่อทันทีเลยค่ะ ช่วงนี้หลายคนโดนไข้หวัดใหญ่เล่นงานกันเยอะมากๆนะคะรวมถึงครอบครัวของพี่จูนกษมาภรรยาของพี่เปิ้ลนาครและลูกชายทั้งสองคนที่ตอนนี้ก็ป่วยหนักจนต้องแอดมิทนอนให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งทางด้านแม่จูนเนี่ยยอมรับเลยว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานหนักมากนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนส่วนอีกสองสาวเนี่ยไม่ได้ติดไข้ไปด้วยค่ะแต่ขอไปนอนเฝ้าติดขอบเตียงเท่านั้นตอนนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะพร้อมกับขอเดินหน้าลุยทำงานต่อเลยทันทีเรียกว่าสปิริตแรงมากๆเป็นมนุษย์แม่ที่แข็งแกร่งจริงๆค่ะ
คือสีอจะอินเทรนด์กับทุกโรคมากๆ อะไรที่เข้ามาสีอเก็บหมด ล่าสุดก็เป็นไข้หวัดใหญ่ยกบ้านเลยค่ะ ใช่ใช่ จริง ๆก็เราเป็นมาบ่อยแล้วเราเลยชิน <laughs> ถ้าลูกเยอะแล้วยังลูกเล็กอะยังไงก็ไม่หนีไม่พ้นเรื่องตรงนี้อะไรค่ะ ก็พอรู้ปุ๊บอาการมาเราก็ admit รอเลย จากผ่อนหนักจะได้เป็นเบา ใช่ก็เข้าด่วนเข้าด่วนแล้วก็จบภายใน3 วันก็หาย
ไม่ได้เป็นหนักอะไร
ไม่ได้หนักค่ะ ไม่ได้หนักค่ะ
อันนี้คือเป็นใครบ้างพี่
เป็นพี่เปิ้ลออก้าออกูดค่ะ ใช่ ส่วนผู้หญิงไม่ได้เป็นค่ะ
เห็นว่านอน
ยาวเลย ใช่เรียงกันเลยค่ะ ก็จ่ายประกันทีเดียว
ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ